สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ นี่ก็ ที่ผมเคย แจ้งไปนะครับเปลี่ยนตีเลี้ยงไก่ใหม่นะ เอาเขามาเลี้ยงในสวนนี่นะครับเลี้ยงในสวนนะ เลี้ยงในสวนรู้สึกว่าไก่มันก็จะ สดชื่นขึ้นเนาะนะครับ มันมีที่กินที่ อาศัยอยู่ เยอะขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็น มันเป็นธรรมชาติด้วยเนาะนะครับธรรมชาติ นี่ครับไก่แม่ ไก่แม่นะครับ ตอนนี้ไก่แม่นี่ค่อนข้างที่จะมั่นใจเนาะครับนี่นะครับ สีแดงแดงสีมันนี่นะครับ ให้ดูนะ <coughs> นี่บางส่วนก็อยู่ข้างนอกอยู่นะครับบางส่วนอยู่ข้างนอกนะครับยังเข้ามาหมดแต่เพราะว่าผมกำลังฝึกความเคยชินนะครับให้ไก่นะครับ มันขอแล้วลด การเจอกับขี้กับ เหนี่ยวกับ ไอ้ ไอ้เขาเรียกมลภาวะหลายๆอย่างได้นะครับ มี ธรรมชาติฮื้อเนาะนะครับ ในส่วนนี้ครับ มีหญ้ามีอย่างให้กินนะครับเนี่ย ก็ต้อง ปรับปรุงพัฒนาต่อไป <laughs> นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามานะครับเข้ามาดูสนับสนุนกันนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ขอ ใน TikTok ใน ในวงการต่างๆก็ดราม่ากันหลายเรื่องนะนะครับเรื่องไก่นี่เนาะนะครับดังนั้นเขาก็ ในฐานะผู้ชมก็เรียนรู้ดูกันไปนะครับ ไม่อยากให้เปิ้นทำสิ่งใดกับเขาก็ต้องทำอย่างนั้นกับเปิ้นเนาะนะครับ ง่ายที่สุดเลยนะครับ ปรัชญาชีวิตนะครับ นะมาเห็นแบบนี้ก็มีความสุขนะครับไก่เจริญเติบโตขึ้นนะครับ แบบแบบมีความคุณภาพแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ แข็งแรงด้วย แต่ก็ต้องมีห้องนะครับที่มันว่าแข็งแรงเนาะ นะครับ ที่ ที่มันแข็งมันมีห้องเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่ชุดเจ้าสาเนี่ยชุดเจ้าสานี่นี่นี่นะ นี่ ชุดอนาคตนะสาหลายๆตัว นะครับโตไวพอสมควรเลยนะ บางครั้งเขาตั้งใจไว้สูงนะครับ บางตัวก็ เนี่ยตัวเนี้ยบางครั้งตอนนั้นตอนเอามาใหม่ๆผมตั้งใจขนาดเลย มามันก็ต่ำไปนิดหน่อย <laughs> นะครับจิตใจดีแต่ต่ำ นะครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับขออย่าจบคลิปนี้นะครับ ไปก่อนนะครับงดดราม่างดอย่างต่างๆทำใจให้อันนี้นะครับ แต่ถ้าคนที่เปิ่นสูญเสียเปิ่นอันนี้ก็ก็เรื่องปกติที่เปิ่นจะต้องเรียกคืนเนาะ ครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มขออย่าจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม